นะแม็ก
ครับผม
ได้แล้วเหรอ
เออได้ดิ
อันนี้ปลาอะไรเหรอ
ชะโดครับผม
ปลาขนม
ชะโดชะโด
ชะโด
ดู
ตัวใหญ่เลย สร้างกะเลอมันเทินไหม
อะไรนะครับ
สร้างกะเลอเทินไหม
ครับก็สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับน้าแม็กเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอทักทายสวัสดีปีใหม่นะครับ ปีสองห้าหกแปดนะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาใกล้ๆบ้านนะครับ หมายปลาคลองนะครับ ตีชะโดยัดซุ้มนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นเหยื่อยางไทก้านะครับ น้ำหนักน่าจะประมาณสัก สิบเจ็ดสิบแปด กรัมนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วชอบเหยื่อตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ ผมว่ามัน skipping ได้ไกลนะครับ รอกที่ผมใช้นะครับ วันนี้เป็นเจ้าสตีทเอนะครับ ยังไม่ได้ตัวเลยนะครับ ห้องเครื่องเป็น spool ซิลเลียนนะครับ เอส วี Boost นะครับผมทำถ้วยตายนะครับ สายเป็นสายจีนนะครับ วาย จี เค นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ สายหน้า สามสิบ ปอนด์นะครับ ของค่ายโยโซรินะครับผม เป็นฟลูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างกระด้างแล้วก็แข็งทีเดียวเลยนะครับ เน้นให้มันเด้งหลุดนะครับ เวลาเหยื่อมันติดป่าติดตอนะครับ หรือติดกิ่งไม้นะครับ คันก็เป็นคันชิมาโน่นะครับ พอยซันนะครับ สิบขีดยี่สิบ นะครับ หกฟุตสิบ นะครับผม เป็นคันที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็จะมีแค่คันสองคันนะครับ เก็บไว้ใช้พอนะครับ ระยะของคลองนี้ผมว่าน่าจะมีเกือบ ยี่สิบ เมตรได้นะครับ ค่อนข้างไกลนะครับ ถ้าตีได้แค่ถึงบริเวณพุ่มไม้มันก็ยังพอถึงนะ แต่ถ้าเอาสุดซุ้มไปจนถึงตลิ่งนั้นก็ค่อนข้างไกลนิดหนึ่งนะครับ แดดประมาณเกือบเก้าโมงนี่ก็ร้อนเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ซุ้มนี้ปกติจะมีตัวเข้าตลอดนะครับ บางทีก็กัดขาขาดบ้างอะไรบ้างนะ แต่วันนี้รู้สึกเงียบนะครับผม เลยลองย้ายมาอีกซุ้มหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ แค่ไม้สองไม้เองรู้เรื่องนะครับ ไปดูกันครับผม ปิดเกมค่อนข้างไวนิดหนึ่งนะครับ เจ้าสกิปเอตัวนี้นี่ปลาไม่ได้สู้เลยนะ ไม่มีอาการดึงเบรกออกเลยนะครับ ขนาดผมไม่ได้ดึงเบรกแน่นมากนะครับ จากประสบการณ์เมื่อรอบก่อนนะครับ ปลากัดแล้วไม่ได้วัดสู้นะครับ ปลามันเลยหลุดนะครับ รอบนี้ผมเลยสับอัดไม่ยั้งเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ผมตั้งใจจะปล่อยนะครับ เนื่องจากเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ ผมก็ ปล่อยเอาฤกษ์เอาชัยนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ถือว่าโชคดีไปนะครับ ไม่ว่าใครจะผ่านมาผมก็จะไม่ได้ให้ไปนะครับ
เดี๋ยวมีที่หนีบอยู่ครับ
ปกติผมจะให้นะครับ คนที่มาเห็นปลา ตอนผมได้ปลานะครับ น้าแกก็น่าจะงงๆครับ ไอ้นี่มันตั้งตัวอะไรดำๆ มันเป็นกล้องผมเองนะครับ
ตัวนี้น่าจะประมาณสามโลได้นะครับ ซุ้มนั้นไม่โดนนะครับ ซุ้มนี้มาโดนเฉยเลย เอ๊ะ ถือว่าเปิดหัวต้นปีได้ดีนะครับ อันที่หนึ่ง เดี๋ยว โอ้ย ผมว่ามีสี่โลได้นะครับตัวนี้ โอ้โห แน่นแน่นบอกเลยใส่ อุ้ย นานๆจะเจอทีนะครับไม่ ประเดิมกับเจ้าสตีฟเอผมนะ โอ้โห นี่นะครับ ใสสวยเลย เปิดหัวได้สวยนะครับผม โอ้โห ดูตัว
นะแม็ก
ครับผม
ได้แล้วเหรอ
เออได้ดิ
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ไปไหนอะ
ไปบ้านเพื่อนครับ
เพื่อนไกลเปล่า
ไกลอยู่
ไปไหนรถมอไซค์อ่ะ
เขาไปทำงานครับ
อ๋อ
จับตรงไหนครับ
เนี่ยในซุ้มเนี่ย
ปล่อย
ปล่อยตัวนี้ปล่อยเดี๋ยวปล่อยเอาเด้อก่อนปีใหม่ <laughs> เลิกตกปลาแล้วเหรอ
ยังครับ ยังไม่มีเหยื่อใช้แล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
เหยื่อมันขาดหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปแล้ว
ตัวใหญ่เลย อุ้ย ปลาอะไรน้อง
ปลาช่อน
ปลาชะโด
ไม่ใช่ปลาโชน
ชะโดครับ
ปลาช่อน
ไม่ใช่ อุ้ย
เออ อันนี้ปลาอะไรเหรอครับ
ว้า
ชะโดครับผม
ปลาขนม
ชะโดชะโด
ชะโดอุ้ยตัวใหญ่
ดู
สองกิโลมันเทินไหม
อะไรนะครับ
สองกิโลเทินไหม สอง
น่าจะถึงน่าจะสามโลได้ครับตอนนี้
อุ้ย มันมันอาหารอะไร
เหยียบรอบมัน
แพงมากเลยนะ
อืมแข็ง ตะของง้างเลย
<laughs> โอ้ย ก็ตัวใหญ่นะเสร็จแล้ว สามกิโลเลยอุ้ย ตัวใหญ่
ใหญ่เท่าแขนหนูเลย
สามกิโลกว่า
นี่ ทำการปล่อย เอา
ตัวยังใหญ่เลย
ไป ปีใหม่ อันหน้าก็ไปซ้ำใหม่
ผมไม่ได้เลี้ยงปลากัดแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ผมเลี้ยงปลากั้งแทน
เฮ้ยไปได้มาจากไหน
ผมไปตกปลา
ตกที่ไหน
หมายรับ
เฮ้ยอะไรวะ มีหมายรับด้วย ตรงไหนอ่ะ
ไกลอยู่อ่ะอยู่บ้านเพื่อนผมอ่ะ
ไปช้อนเอาเหรอหรือว่าไง
ตก
ใช้เหยื่ออะไร
ไส้เดือนเขียดปลากัดก็ได้
ปลาก้างสวยอยู่นะ